Welcome to ชุมชนวัดตะเคียนงาม School
សូមស្វាគមន៍សាលារៀនชุมชนวัดตะเคียนงาม
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงามค่ะ
หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม การมีส่วนร่วมบริหารจัดการพื้นที่การเรียนรู้สู่อัตลักษณ์สากล ยุวทูตน้อยสร้างสรรค์ เมืองท่องเที่ยว ด้วยบวรพอเพียง ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ โรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงาม ตั้งอยู่เลขที่ สองสองสาม หมู่ที่ สอง ตำบลปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบ คน ชุมชนปากน้ำประแสในอดีต มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นเมืองท่าที่สำคัญ มีฐานะทางเศรษฐกิจดี ทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือย ป่าชายเลนเสื่อมโทรมลง การทำมาหากินฝืดเคือง เนื่องจากมีถนนสุขุมวิท ทำให้การค้าขายเปลี่ยนไป เพราะไม่ต้องมาเมืองท่าที่ปากน้ำประแส ทำให้ตลาดซบเซา ประกอบกับทรัพยากรทางทะเลที่เป็นกุ้ง หอย ปู ปลา ลดน้อยลง ประชาชนเริ่มยากจนลงเรื่อยๆ ต่อมาเทศบาลตำบลปากน้ำประแส ร่วมกับประชาชน ได้คิดริเริ่มฟื้นฟูทุนทางธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชน ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จากปัญหาดังกล่าว ทางโรงเรียนจึงกำหนดจุดเน้น ในการพัฒนานักเรียนในชุมชน ให้เป็นมัคคุเทศก์ของเมืองท่องเที่ยวปากน้ำประแส โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยคิดนวัตกรรม การบริหารการจัดการเรียนรู้ด้วยพลังบวร คือความร่วมมือของบ้าน วัด โรงเรียน เริ่มค้นหาความต้องการใช้พื้นที่การเรียนรู้ Learning Space ส่งเสริมครูจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่หลากหลาย จัดทำนวัตกรรมโดยการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ในโรงเรียน พร้อมคู่มือมัคคุเทศก์ โดยผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ของครูและชุมชน การจัดประชุมวิพากษ์แบบรวมพลังสร้างสรรค์การศึกษาชุมชน และการเก็บข้อมูลชุมชน ผลจากการศึกษาได้รับทราบความต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่การเรียนรู้ในโรงเรียนให้มากขึ้น และจัดการเรียนการสอนเชิงรุกอย่างหลากหลาย จากพื้นที่การเรียนรู้ใน ห้า ด้าน หนึ่ง พื้นที่การเรียนรู้นอกอาณาบริเวณโรงเรียน Outdoor Learning Space สอง พื้นที่การเรียนรู้จากการปฏิบัติ Practice Based Space สาม พื้นที่การเรียนรู้มีอุปกรณ์เทคโนโลยีเคลื่อนที่ Mobile Learning Space สี่ พื้นที่การเรียนรู้ทางกายภาพ Physical Learning Space ห้า พื้นที่การเรียนรู้อยู่ระหว่าง In Between Space รวมทั้งจัดตั้งพิพิธภัณฑ์มรดกพื้นบ้านประแส ให้เป็นสถานที่ฝึกมัคคุเทศก์ จัดทำนวัตกรรมหนังสือคู่มือรู้จักประแส จำนวน เก้า เล่ม ได้แก่ หนึ่ง วิถีประแส สอง ตระกูลเชื้อสายจีน สาม สถาปัตยกรรมบ้าน สี่ ประมง ห้า อาหารพื้นบ้าน หก ศาลเจ้า เจ็ด แผนที่ชุมชน แปด ความสัมพันธ์เมืองท่องเที่ยว เก้า พิพิธภัณฑ์โรงเรียน และพัฒนานักเรียนให้มีเอกลักษณ์เป็นมัคคุเทศก์สร้างสรรค์ โดยใช้ภาษาอังกฤษและภาษาเขมร มาเป็นสื่อทางภาษาร่วมกับภาษาไทย โดยมีการพัฒนาจากการมีส่วนร่วมของครู ชุมชน ผ่านพลังบวร ได้คู่มือมัคคุเทศก์สามภาษาขึ้น ผลจากการดำเนินงาน ทำให้โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน มีนวัตกรรม ได้วิธีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์มรดกพื้นบ้านประแสในโรงเรียน คู่มือสำหรับฝึกมัคคุเทศก์ประกอบด้วย คู่มือรู้จักชุมชนประแส คู่มือมัคคุเทศก์สามภาษา ได้ผลการบริหารพื้นที่การเรียนรู้จากการเรียนการสอนสร้างสรรค์ จากพื้นที่การเรียนรู้นำสู่การสร้าง มัคคุเทศก์น้อยสร้างสรรค์ เมืองท่องเที่ยว ด้วยบวรพอเพียง อย่างยั่งยืน
วันนี้เราจะมา ทุ่งบงทองนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเดินเล่นกันนะคะ
ไปที่เรือรบกัน
คือแบบคนสวยจะพาไปดูทุ่งบองทอง
เราลงหวยเบ
สวยนะคะสวย สวยค่ะ